อัตราเร่งขึ้นไปดีครับ
ขึ้นไวดีนะฮะ
สัมผัสได้ว่าแตกต่างกัน เบื้องต้นออกไปสัมผัสแรกแตกต่างกันอยู่เหมือนกันครับแตกต่างไปสตาร์ทรถเหมือนรอบแรกจะดีขึ้นนะครับ
ครับผม
สตาร์ทติดง่ายครับ
สวัสดีครับทุกคนครับและสำหรับคลิปนี้ครับพามาดูการติดตั้งครับตัวกล่องเพิ่มไฟ GT7 Boost Coil ตัวนี้ฮะกับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับผมตัวนี้ เห็นไหมฮะนี่คือรุ่นหนึ่งที่เป็นรถตลาดอยู่แล้วนะครับคนใช้กันเยอะอยู่แล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาติดตั้งให้กับลูกค้าครับสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของอัตราเร่งเรื่องของการตอบสนองคันเร่งเนี่ยมันอืดมันหน่วงมันไม่ค่อยทันใจนะครับนี่ครับตัวนี้เลยครับ GT7 Boost Coil ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับและเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเดี๋ยวเราลองไปติดตั้งให้กับลูกค้าครับแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าไป test กันดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับไปชมกันครับ นี่ครับผมนี่คือตำแหน่งติดตั้งนะครับผมเราถอดคอยอ่าปลั๊กจากคอยเดิมออกมานะครับหนึ่งเส้นนะครับผมเลือกขั้วสีเขียวนะแล้วเราก็ เอามาต่อกับสายเส้นสีแดงของเรานะครับซึ่งมันเป็นปลั๊กตัวผู้ตัวเมียมันเสียบลงกันได้เลยนะครับส่วนเส้นสีดำของกล่องเราเนี่ยเราเอาไปเสียบเข้าที่คอยเดิมของรถนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ไปลอง test ดูครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็ติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมเราจะให้ลูกค้าไปลอง test กันดูนะครับว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างครับ
สตาร์ทติดง่ายครับ อัตราเร่งขึ้นไปดีครับ
ขึ้นไวดีนะฮะ
สัมผัสได้ว่าแตกต่างกัน แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปลอง
ครับ
test ดูก่อนว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน
ครับผม
แต่เบื้องต้นออกไปสัมผัสแรกแตกต่างกันอยู่เหมือนกันครับแตกต่างไปดีขึ้นครับ
ครับผมสตาร์ทเครื่องเป็นไงบ้างครับพี่
เมื่อกี้สตาร์ทรถเหมือนรอบแรกจะดีขึ้นนะครับเป็นไงฮะ ปกติดีครับ
อ่า
อันนี้เป็นอาการเดิมของที่ได้รถมา
โอเคครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับผมวันนี้ลูกค้ามาทดสอบนะครับในตัวของเว็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับตัวนี้ก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะมาติดตั้งที่ร้านนะครับเราก็จะให้วิ่งทดสอบแบบนี้เลยตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับเรื่องของการตอบสนองเรื่องของอัตราเร่งต่างๆนะครับใครที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่ครับมาติดตั้งตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับโอเคคลิปหน้าครับผมจะมารีวิวตัวไหนยังไงรอติดตามกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ